เขาบอกว่าเมื่อเป็นที่นะมินัลมุกัรรริชรอัน เมื่อเป็นที่ยืนยันแล้วจากชะเราะห์ว่าแท้จริงนั้นลายะญูซุตตักลีฟบิลอุมูริลกอริซียะห์ไม่นะการตักลีฟการบีบบังคับเนี่ยมันจะไม่อนุญาต ก็คือไม่ได้ ในเรื่องไหน อุมูรกอรีซียะห์ก็คือเรื่องธรรมชาติจากจิตใจเนี่ยไอ้เป็นที่เป็นความรู้สึกที่มันติดตัวอยู่ในธรรมชาติแบบเนี้ยบังคับกันไม่ได้ ใช่ไหมล่ะเขาบอกรู้กัน เช่นฮุบเช่นรักจะบังคับให้รักคนนั้นคนนี้มันไม่ได้วัลบุกดีการโกรธบังคับให้โกรธคนนั้นคนนี้ได้เหรอไม่ได้ เช่นที่เด็กๆเราเป็นกันนะ คนนั้นน่ะมึงอย่าไปคุยกับมันนะกูไม่ชอบมันอย่าไปคุยกับมันเอ้า มึงโมโหมันด้วยนะเป็นเพื่อนกูอัลลอฮ์นะมีอย่างนี้เด็กๆใช่ไหมหรือว่าอะไรวัลฟะเราะฮีวัลฮุซนีความดีใจบังคับให้เราดีใจ มันฝืนนะพี่น้องของนี้มันต้องมาจากใจใช่ไหมล่ะหรือว่าวัลฮุซนีการเสียใจ แซงร้องนะแกล้งร้องให้ร้องจริงๆแต่มันร้องไม่ออก วลินฟิอานบังคับให้มีความรู้สึกวัชชะฮวะตีบังคับให้มีอารมณ์ อะไรก็ตามวะมาอิลาซาลิกเขาบอกฟะอินนะฮาซิฮิกุลละฮามาชาอิรเขาบอกเป็นมาชาอิรฟิตรียะตุน มันเป็นความรู้สึกธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยที่ว่ามันเป็นความรู้สึกธรรมชาติติดตัวมาและมันจะตัสตาลีอะลันนัฟซิบิดูนิอิรอดะตินฟีดัฟอิฮานะเอาจัลบิฮา มันจะครอบครองบนจิตใจ โดยที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้อยากจะเอามันออกไปหรือว่าไม่ได้อยากจะดึงมันเข้ามาคือมันมาเอง เวลาเสียใจเนี่ยมันก็ร้องไห้เองใช่เวลาเอาอย่างตอนเนี้ยลองดูดิพี่น้อง เวลาเราดูข่าวเห็นพี่น้องปาเลสไตน์เราโดนเด็กที่ไม่มีข้าวกินน่ะเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆน้ำตามันไหลเลยนะไม่ได้มีใครสั่ง หรือว่า เราได้รับข่าวว่ามีพี่น้องเราญาติพี่น้องเราเสียชีวิตบางทีน้ำตามันไหลเองมันรู้สึกเฟลไปเอง เนี่ยอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นมาเองไม่ได้บังคับ ดังนั้นเขาได้ถามยังถามไม่จบนะดังนั้นท่านนะไม่สามารถอันตุฮิบบะอินซานันที่จะรักคนใดลิมุจัรดอันตุมรบิฮุบบิฮิเพียงแค่ท่านถูกใช้ให้รัก วะลาตับกุดะฮะวะลาตับกุดะฮูลิอันนะกะอุมิรตบิซาลิกแล้วก็ท่านจะไม่สามารถที่จะโกรธใครได้หรอกเพียงแค่ท่านนะถูกใช้ให้โกรธ แต่ถ้าว่าความรักแล้วก็ความโกรธนั้นน่ะมันเป็นเขาเรียกว่าการ มันเป็นงานของหัวใจน่ะ มันเป็นงานของหัวใจลาคิยาระลิลอินซานิฟีฮาไม่สามารถเลือกได้มนุษย์เลือกไม่ได้ นะแล้วก็ ไอ้คำสั่งใช้คำสั่งห้ามก็ไม่ยังประโยชน์ด้วย ดังนั้นฟะไกฟะยังไงกันล่ะอิซัน นะอิซันนุมะรุบิฮุบบิรอซูลิลลาห์ยังไงไงที่เรามาถูกสั่งใช้ให้รักรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย มันยังไงวะไกฟะยังไงกันอีกที่ยะบกอกอบูลุอีมานินาเมากูฟันอะลามะฮับบะติฮิรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังไงกันที่เขาบอกว่าการกอบูลอีมานคือการที่เราจะมีอีมานการตอบรับอีมานเนี่ยหมายถึงมีอีมานที่มันสมบูรณ์ที่เที่ยงแท้เนี่ยมันหยุดอยู่มันขึ้นอยู่กับการที่เราไปรักรอซูลุลลอฮ์ขึ้นอยู่กับความรักที่มีให้กับรอซูลุลลอฮ์อีมานเนี่ย มันยังไงกัน นะวะไกฟะยะมุรุนะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและยังไงกันที่รอซูลุลลอฮ์ได้ใช้เราบิฮุบบิอัชคอซินมุอัยยานีนให้รักคนนั้นคนนี้ อินกานะซาลิกะกุลฮุฆอยรจาอิซินชะรอันวะลาอาดะตันถ้าหากว่าทุกๆสิ่งที่ว่ามาน่ะ นะทั้งหมดน่ะมันไม่อนุญาตมันเป็นไปไม่ได้ทางด้านชะเราะห์ด้วย นะทางหลักการศาสนาน่ะแล้วก็วะลาอาดะตันแล้วก็ในด้าน อาดะห์ทั่วไปน่ะก็ไม่สามารถแล้วก็นบีใช้ทำไมเนี่ย นะเมื่อกี้ตรงนิดนึงนะพี่น้องที่บอกว่าการที่จะมีอีหม่านสมบูรณ์น่ะ มันอยู่ที่การรักนบีน่ะเพราะอะไรเราจำได้ไหมผ่านมาแล้วบทที่แล้วที่หะดีษรอซูลบอกลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยฮิมินวาลิดิฮิวะวะลาดิฮินะมินวาลิดิฮิวะวะลาดิฮิวันนาสอัจมาอิน นะ ก็คืออะไร นะเอากะมากอลเขาบอกคนหนึ่งคนใดในพวกท่านทั้งหลายจะไม่มีศรัทธาที่สมบูรณ์จนกว่าฉันคือนบีน่ะจะเป็นที่รักยิ่งกับเขามากกว่าพ่อของเขา มากกว่าลูกของเขาแล้วก็มากกว่าใครทั้งหมดเลยนบีต้องเป็นที่รักยิ่งที่สุด นบีมาบอกอย่างนี้พี่น้องถ้าลองศึกษาประวัติจริงๆนะไม่ต้องบอกก็รักชายคนเนี้ยอัลลอฮฺอักบัรแค่อ่านเนี่ยแค่อ่านตัวอักษรยังรักเลยถ้าเราได้พบได้เจอนะ มันยากที่จะไม่รัก อ้าวดูคำตอบแล้วกันเขาบอกว่าบังคับให้รักอย่างนี้มันได้เลยคำตอบว่าไงวัลจาวาบุอันฮาซาเขาบอกอันนะตักลีฟะเขาบอกการบีบบังคับการบังคับการสั่งใช้ให้รักให้เกียรติเนี่ยและสิ่งที่มัน นะใกล้เคียงหรือว่าสิ่งที่มันเหมือนกันเนี่ย นะฮุวะฟิลฮะกีกะฮ์ แท้จริงแล้วนะในความเป็นจริงข้อเท็จจริงแล้วคือการตักลีฟการบังคับนะในด้านลิมุตะอัลละกอตไอสิ่งที่มันไปตะอัลลุกอยู่สิ่งที่มันเกี่ยวข้องวะมุซับบะบาตสาเหตุที่จะทำให้เกิดความรักหรือความโกรธสั่งนะสั่งตรงนั้น นะให้เราไปดูสิบังคับให้ไปดูสิว่าอ่ะสิ่งที่มันเกี่ยวข้องที่จะทำให้รักได้หรือโกรธได้หรือเหตุที่จะทำให้รักหรือโกรธได้นะ ไม่ใช่ลาลินัฟซิลฮุบวัลบุกดีไม่ใช่ตัวของความรักและก็ความโกรธ อ้าวท่านดู นะตรงนี้เขาพอเข้าใจนะเขาบอกฟาอันตะฮีนะตัสมาอุกอลัลลอฮิตะอาลาอ้าวท่านลองฟังนะครับคำพูดที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าไง อัลลอฮฺตะอาลาบอก ลิกัยลาตะซาอะลามาฟาตะกุมวะลาตัฟรฮูบิมา อาตากุม นะที่อัลลอฮฺบอกว่าทุกการงานทุกอย่างนะพระองค์ทรงกำหนดไว้แล้ว นะเพื่อพวกเจ้า จะได้ไม่เสียใจ ไม่รันทดต่อสิ่งที่มันสูญเสียที่มันหลุดลอยไปจากพวกเจ้า แล้วก็ไม่ดีใจเกินไปหมายถึงลำพองใจ นะต่อสิ่งที่เราได้ให้แก่พวกเจ้าคือดีใจได้แต่อย่าดีใจเวอร์อย่าเกิน ตรงนี้นะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าไงเนี่ย อัลลอฮฺบอกนะ ในหนังสือเราบอกว่านะเชคเขาบอกลาตัฟฮัมท่านอย่าได้เข้าใจมินดาลิกาจากสิ่งดังกล่าวเนี่ยนะว่าแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานะห้ามท่านไม่ให้ดีใจหรือว่าเมื่อห้ามท่านไม่ให้ดีใจเมื่อได้รับเนียมัตอัลลอฮฺสอบผ่านอัลฮัมดุลิลลาห์นะดีใจหรือว่าได้ปลูกบ้านใหม่ซื้อรถใหม่อะไรก็ตามดีใจทำบุญอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าดีใจไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเสียใจไม่ได้เวลาพระองค์ทรงดึงเนียมัตของพระองค์กลับไปหรือมีสิ่งใดที่มันมาประสบกับเราดึงคนรักของเรากลับไปก็ดีดึงทรัพย์สินที่เราเคยมีกลับไปก็ดีหรือดึงสุขภาพที่เราเคยดีกลับไปก็ดี เสียใจ นะไม่ได้บอกว่าเสียใจไม่ได้แต่ที่บอกว่าดีใจและเสียใจตรงเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่มนุษย์นะไม่สามารถลายะตะฮักกะมุลอินซานุฟีเตาลีดิฮาไม่สามารถบังคับได้ในการที่มันจะเกิดขึ้นมาในหัวใจนะบังคับไม่ได้ นะแต่ที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามท่านเอาดูห้ามอะไร ห้ามจากอันตัฆฟุละอันฮะกีกะติอันนะกะอับดุนซาอิลุน ห้ามท่านจากการที่ท่านจะหลงลืมถึงฮะกีกะฮ์คือข้อเท็จจริงความเป็นจริงว่าแท้จริงท่านน่ะคือใครอับดุลซาอิลเป็นบ่าวที่มันต้องซาอิลเนี่ยก็คือสลายไปเป็นบ่าวที่จะต้องตาย ฟีดุนยาซาอิละในดุนยาที่มันก็จะต้องผุพัง ยานาลุกะฟีฮามินะฮุนซาอิละ นะแล้วก็รางวัลหรือว่าของที่มันจะได้เนี่ย นะที่จะได้รับในดุนยานี้มันก็เป็นรางวัลหรือของที่ได้รับแบบที่มันจะต้องสลายหายไป ว่ามีฮานุนซาอิละและบททดสอบที่ได้รับในโลกนี้ก็เป็นบททดสอบที่มันจะต้องหายไปมันจะไม่คงอยู่ตลอด แล้วก็ว่าอันนะมินวะรออิซาลิกุลฮิร็อบบุนลายะฮูลวะลายะซูล และแท้จริงหลังจากนั้นก็คือหลังจากดุนยานะก็จะมีร็อบบุนมีอัลลอฮฺตะอาลานั่นแหละ มีพระเจ้านั่นแหละที่ลายะฮูลวะลายะซูลจะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่สลายหายไปอัลลอฮฺตะอาลานะหนึ่งเดียวคงอยู่ นะครับฮุวัลลซียะตะฮักกะมุบิซซาอิลาตอัลลอฮ์คือผู้ทรงที่บังคับของที่มันสลายทั้งหลายต่างๆได้ พระองค์นะอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในอำนาจของพระองค์ทั้งหมด ฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่าฟัลฟะเราะฮุลฮะกีกียูความดีใจที่แท้จริงเนี่ยคืออะไร ก็คืออัลฟะเราะห์บิวิจดานิฮีความดีใจตอนที่เราได้รับของหรือได้มีของอะไรเนี่ย นี่คือความดีใจจริงๆ ได้รับสิ่งดีๆมาเราก็ดีใจใช่ปะล่ะได้ลูกออกมาอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์เราเนี่ยนะอาจารย์ ของเรา ทีมงานของเราอาจารย์จุมอะห์เพิ่งได้ลูกออกมาก็ดีใจไม่แปลก นะครับวัลฮุซนุลฮะกีกียูแล้วก็ความเสียใจที่แท้จริงคืออะไรคืออัลฮุซนุคือความเสียใจลิฟักดานิฮีเพราะขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไป อัลลอฮฺตะอาลาเอาพ่อแม่ไปเอาลูกไปเอาสามีไปเอาภรรยาไป เสียใจไม่แปลก นะครับแต่ฟาลายะฮุดดุกะบะดะฮูฮุซนุนแต่ไอความเสียใจเนี่ยอย่าทำให้มันต้องนะเขาเรียกว่าอย่าทำให้ท่านต้องแตกสลายไปหลังจากนั้นคือพอเสียใจแล้วหัวใจเนี่ยแตกสลายไปหมดทำอะไรไม่ได้ตีโพยตีพายโวยวายอย่างนั้นไม่ได้ อัลลอฮ์ห้ามอย่างนั้นเสียใจน้ำตามันไหลนะเสียใจได้ นะพี่น้อง อัลลอฮ์อายอเสียหรือว่ามะเสียนะน้ำตาไม่ไหลสักหยดเลยเหรอ ไอ้อย่างนั้นนะเช็คหัวใจเฮ้ยถ้าเราเนี่ยบางคนยังไง นะพี่ป้าน้าอาลูกเสียอย่างเนี้ย นะน้ำตาไม่ไหลสักแมะเลย โอ้นะ บอกไม่ถูกแต่เรานะถ้าหากประสบกับเราเนี่ย เราเสียใจได้แต่อย่าให้หัวใจมันแตกสลายเราต้องมีอัลเลาะห์ตะอาลาอยู่เสมอ แล้วก็วะลายุตีชุกะฟะรอฮุนแล้วก็อย่าดีใจจนกระทั่งขาดสติเวอร์วังไปเลย ดีใจจนขาดสตินะเขาบอกซะฮาบุลอัก แล้วก็วะกัฟละตุกะอันฮาซิฮิลฮะกีกะและการหลงลืมของท่าน นะ แล้วก็อย่าดีใจหรือเสียใจ นะจนกระทั่งหลงลืมข้อเท็จจริง ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นใครทำเนี่ยใครกำหนดเราลองนึกไปถึงฮักกีกอฮ์ข้อเท็จจริงแล้วเราจะรู้ นะเราก็จะรู้โอ้อย่าลืมว่านี่อัลลอฮ์ตะอาลากำหนดมานะในทุกๆสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดมันต้องมีดีอยู่เสมอเราหาให้เจอเราหาฮิกมะห์ให้เจอเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไอ้ที่บอกเนี่ย เขาบอกว่าที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามเราเนี่ยว่าอย่าเสียใจในสิ่งที่หายไปแล้วก็ขาดไปหรือว่าอย่าดีใจเวอร์เกินในสิ่งที่พระองค์ประทานให้เนี่ยหมายถึงตรงนี้หมายถึงเสียใจจนกระทั่งหัวใจนั้นแตกสลายไปเลย เพี้ยนไปเลยบางคนบอกเพี้ยนไปเลยหรือว่าดีใจเวอร์วังไปเลยจนขาดสติไปเลยนี่แหละที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้าม